ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนายสุภมิตรชินศรีได้นำเหล่าข้าราชการร่วมพิธีถวายราชสักการะเนื่องในวันที่ระลึกวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทรประจำปี 2568 ครับ นายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยนางสาวอรวรรณชินศรีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการนายสุจินต์วาจากิจนายณัชวันอลภาสเตชเสนรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ ศาลอัยการทหารตำรวจและผู้แทนส่วนราชการพร้อมหน่วยงานต่างๆได้ร่วมประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทรประจำปี 2568 ณ ห้องประชุมชั้น 3 อาคารศาลาประชาคมจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อน้อมสำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทรพระมหากษัตริย์องค์ที่ 8 แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี ทรงพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 กันยายน พ.ศ. 2468 ณ เมืองไฮเดลเบิร์กประเทศเยอรมนี ทรงเสด็จขึ้นครองราชย์สืบสันตติวงศ์ เป็นพระมหากษัตริย์เมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2477 และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2489 ในขณะพระชนมายุ 20 พรรษา ทรงครองราชสมบัติเป็นเวลา 12 ปี ทรงประกอบพระราชกรณียกิจที่สำคัญอาทิ ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับลงวันที่ 9 พฤษภาคม 2489 ทรงริเริ่มการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในชนบท ทรงเสด็จเยี่ยมชาวจีนในย่านสำเพ็งพระนครส่งผลให้ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างชาวจีนและชาวไทยที่มีมาในอดีตยุติลง ทรงมีพระราชประสงค์ ให้มีการผลิตแพทย์เพิ่มขึ้นเพื่อให้เพียงพอที่จะช่วยเหลือประชาชนส่งผลให้เกิดโรงเรียนแพทย์แห่งที่2ขึ้นคือคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปัจจุบันครับ